จะปิดฝาเลยนะครับเดี๋ยว เน้นความปลอดภัยไว้ก่อนไฟนะครับ นี่นะครับไฟติดนะฮะตอนนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ JEK DIY คลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำการ ซ่อมกระติกน้ำร้อนไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ HANABISHI นะครับ สองจุดห้า ลิตรนะฮะอาการเปิดไม่ติดไฟไม่เข้านะครับ ครับก่อนอื่นก็ทดสอบอาการดูก่อนนะครับว่าใช้ไม่ได้ยังไงนะฮะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ ครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับไฟก็ไม่เข้านะครับ ก็แสดงว่าน่าจะมีอะไรผิดปกติอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวจะทำการถอดออกมาตรวจเช็คดูนะครับว่าทำไมไฟถึงไม่เข้านะฮะ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้จะไม่มีน็อตคันนะครับ ฝาเขาจะล็อกอยู่กับเขี้ยวล็อกนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ อันดับแรกต้องเช็คฟิวส์ก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะมีฟิวส์อยู่ตรงนี้นะฮะนี่นะครับ นี่คือฟิวส์เทอร์โมฟิวส์นะครับตรงนี้นะฮะ ครับในจุดนี้นะครับก็คือฟิวส์นะครับนี่นะฮะเทอร์โมฟิวส์นะครับ ก็ไฟก็จะ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับมาสองเส้นนะครับเส้นหนึ่งจะเข้าฮีเตอร์โดยตรงนะครับ อีกเส้นหนึ่งจะมาผ่านฟิวส์ก่อนนะครับ ผ่านฟิวส์นี่นะฮะนี่นี่นะครับ ค่อยมาเข้า ในจุดของฮีเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะวัดนะครับ วัดว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่านะฮะ ตั้งมิเตอร์ไว้ในย่านคูณสิบโอห์มนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ ก็ zero adjust นะครับนี่นะครับดูเข็มนะครับ ให้ปรับไว้ที่ศูนย์นะครับ ถ้าฟิวส์ไม่ขาดนะครับก็จะวัดขึ้นแบบนี้นะครับเข็มจะกระดิกแบบนี้นะครับเข็มจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าวัดไม่ขึ้นก็แสดงว่าฟิวส์ขาดนะครับวัดจากจุดนี้เลยนะฮะ จุดนี้นะครับ แล้วก็มาหาจุดนี้เลย นี่นะครับอันนี้เส้นเดียวกันนะครับนี่นะครับ อันนี้วัดไม่ขึ้นนะครับเนี่ย วัดไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็แสดงว่า ฟิวส์น่าจะขาดนะครับเนี่ย นี่ครับเทอร์โมฟิวส์น่าจะขาดนะครับ เดี๋ยวถอดออกมาดูนะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะถอด จาก จุดต่อไฟสองร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้จะเป็นหางปลานะฮะ ครับนี่ก็คือเทอร์โมฟิวส์นะครับ เทอร์โมฟิวส์ของเขาก็จะเป็นฟิวส์สิบแอมป์นะครับสองร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะฮะ แล้วก็อุณหภูมินะครับ เวลาเรานำเทอร์โมฟิวส์มาเปลี่ยนนะครับเราก็ เอาค่าเดิมหรือมากกว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่า ให้ทนความร้อนอีกนิดนึงนะครับถึงจะขาดนะฮะ เทอร์โมฟิวส์ดีนะครับจะวัดขึ้นแบบนี้นะฮะ นี่คือเทอร์โมฟิวส์เสียนะครับ นี่ครับวัดยังไงก็วัดไม่ขึ้นนะครับ กลับด้านก็ ไม่ขึ้นนะครับ นี่นะฮะก็คือเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ ครับก่อนที่จะใส่เทอร์โมฟิวส์นะครับก็จะ ใส่ท่อหดก่อนนะฮะ ตัวนี้นะครับเทอร์โมฟิวส์ของผมจะใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดองศานะครับแต่ว่าการทนกระแสเท่ากันหมดนะครับทนกระแสทนแรงดันเท่ากันหมด แล้วก็จะใช้ ตัว สลิปตัวเดิมนะครับเพราะว่าตัวนี้จะบัดกรีไม่ได้นะครับเราต้องใช้สลิปนะครับหนีบเข้ากับสายไฟเดิมนะครับ แล้วค่อยหุ้มด้วยท่อหดอีกนะครับ ประกอบสายกับฟิวส์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะใช้ท่อหดนะครับหุ้ม ขาของฟิวส์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะให้ จุดนี้เปลือยไม่ได้นะฮะเพราะว่าจุดนี้เป็นจุด ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ ผ่านนะครับจะเป็นอันตรายได้นะฮะถ้าเกิดว่าเปลือยนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีท่อมาหุ้มตัวฟิวส์อีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับ ต่อสายฟิวส์เสร็จแล้วนะครับก็จะประกอบเข้าในจุดเดิมนะครับ ครับประกอบยึดน็อตเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้มิเตอร์นะครับ มาวัด confirm อีกทีหนึ่งนะครับว่าลายวงจรต่อกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนฟิวส์นะครับผมวัด ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเข็มจะไม่ขึ้นนะครับความต้านทานจะเป็น infinity ก็คือฟิวส์ขาดนะครับจะวัดไม่ขึ้นเข็มจะไม่กระดิกขึ้นนะครับแต่ตอนนี้คือวัดขึ้นปกติก็แสดงว่า วงจรนะครับพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ ก่อนจะเสียบปลั๊กทดสอบนะครับปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับเราเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าในส่วนด้านล่างนี้จะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ จะเป็นอันตรายนะฮะยังไงท่านผู้ชมที่ดูนะครับต้องระมัดระวังนะครับในการซ่อมนะครับเราต้องถอดปลั๊กก่อนแล้วก็เช็คจุดที่มีท่อหดหุ้มด้วยนะครับ เราต้องต่อและหุ้มไว้เหมือนเดิมนะครับจะให้เปลือยไม่ได้นะฮะอันตรายนะฮะไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ต้องระมัดระวังนะครับ ครับทำการเสียบปลั๊กทดสอบนะครับ เปิดสวิตช์นะครับผม อ๋อ เราสังเกตไฟนะครับ นี่นะครับ ไฟติดแล้วนะฮะนี่นะครับ อ่านี่นะครับไฟติดแล้วนะครับ แสดงว่าไฟเข้าแล้วนะครับ สาเหตุก็เกิดจากฟิวส์นะครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบเบื้องต้นเสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปก็เดี๋ยวจะเติมน้ำนะครับให้กระติกน้ำร้อนนะครับทำความร้อนเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อ่าเครื่องจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับขดลวดความร้อนทำงานหรือเปล่านะครับไฟเข้าแล้วนะฮะ ครับก็จะทำการเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กใช้งานจริงเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำจะร้อนไหมนะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้านาทีนะครับนี่นะครับ ไฟติดแล้วนะครับไฟทำความร้อนติดแล้วนะฮะ ครับผ่านไปสิบนาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหม้อจะทำความร้อนได้หรือเปล่านะครับนี่นะฮะ น้ำร้อนแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ นี่นะฮะ ใช้งานได้นะครับ เราก็จะกดน้ำออกมานะครับนี่นะครับน้ำร้อนนะครับ นี่นะครับไอความร้อนขึ้นเลยนะครับนี่นะครับโอเคนะครับผม หลังจากที่กระติกน้ำร้อนทำงานแล้วนะครับไฟสถานะก็จะตัดมาเป็นวอร์มนะครับก็ถือว่าทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับสรุปผลการซ่อมนะครับสาเหตุก็เกิดจากเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับทำการเปลี่ยนใหม่ตามเดิมก็สามารถที่จะใช้ได้นะฮะ ท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับ channel JEK DIY ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ